Good morning อีกรอบนะคะ Good morning Bangkok ค่ะ เมื่อกี้พูดผิดขออภัยนะคะ บอกว่าสวัสดีวันอังคาร ไม่ใช่วันนี้วันพุธค่ะ โอเค สิมื้อใดเฮาก็ด่ามันคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าง <laughs> ผู้ช่วยก็มาจวดอีกก่อนสิไปทำมาหากินนะคะเนาะ ก่อนสิไปทำภารกิจ โอ้ย นับมื้อนับเว็นแล้ว เออ เอาสร้างภาพก่อน สร้างภาพลงไป เออ สร้างภาพแม่รักลูก ลูกรักแม่ เออ แม่ฮักลูกเขย ลูกเขยฮักแม่เฒ่า เออ สร้างภาพลงไปก่อนสิค่ำ เอากระดูกสูข้ามไปสุสานเหลียงเนาะ สูสิไปไสก็ซ่ามเถาะ สูก็บ่ม่มอันกลับไปตายอยู่หั่นคือเก่าหั่นล่ะ เออ หรือว่าสูสิกลับมาตายบ้านโคตรพ่อโคตรแม่สู อันนั้นก็เรื่องของสูเด้อ พวกกูก็ยังด่าคือเก่า เพิ่นก็ลงคลิปสร้างภาพซั่นตั่ว เอาแม่มาตุ้มมาโฮมซั่นตั่วล่ะ บาดทีนี้แผนการสร้างภาพเนาะ ลูกดีเด่น แม่ดีเด่นเนาะ อีเฒ่านั่นก็ โอ๊ย มึงสิไปห้ามปากเขาได้บ่ กูเพิ่งเห็น เออ กูเพิ่งเห็นมื้อเช้านี้ เพิ่นละว่า อัน มึงนี่ตอแหลตั้งแต่ว่ามึงเอิ้นอันอีโคกว่าคนงามแล้วล่ะ อีเอี่ยน อีเฒ่า <laughs> มึงก็ซ่างแม่งไปหาตั๋วมันคักเนาะ เออ มึงก็ ขนาดมึงยังบ่อยากคือมัน มึงก็บ่อยากให้มันคือมึง เออ คันคนถามมึงสิฟ้าวปัดเลยว่า อันอีลิ้นยาวคือมึง อีลูกหล้ามึง เออ ขนาดมึงยังบ่อยากคือมันแม้กระทั่งหน้าตานะ อีสันดาน มึงอย่ามาตอแหล เออ มึงสิไปห้ามคนเขาได้บ่ เอาก็เรื่องหัวปวดสูเถาะวะ เออ แล้วแต่ไผสิอันมักบ่มักสู คันเขาซังก็คือเขาซังนั่นล่ะ มันบ่ได้มีเหตุผลอื่นดอก ก็แล้วแต่หัวปอดมึง เออ คันมึงว่า อันยังฮักยังแพงกันกับลูกมึง อ่ะ ก็คือ อ่ะ ก็เรื่องของมึง ช่องมึง ยอดวิวมึง เออ ก็ซ่าม บ่มีไผเขาสนใจประเด็นนั้น เพราะว่าถึงมันสิไปไสก็ซ่าม คนเขาก็ด่ามันคือเก่า คนเขาก็ซังมันคือเก่า ถึงสูสิมาปั้นหน้ากันน่ะ โอ้ย เขาเบิ่งออก อีเฒ่า อีหีโกนนะ อีโคก อีโคกแตด อันหีแงดแตดกุย นามสกุลหี ชื่ออันหีแงด นามสกุลแตดกุยนะ เออ กูตั้งให้มึงเด้อ บ่มีชื่อใดที่เหมาะกับมึงอีกแล้ว เด้อ อีขี้คันคากเฒ่า อีห่าหีเน่า อีบ่อาบน้ำ อีผมบ่หวี หีบ่ล้าง เฮ้ย ฮ้อนสิตาย อันปากว่าสั่น ฮ้อน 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 เพิ่นหลุดออกมาฮ้อน นอนบ่หลับว่าสั่น มันฮ้อน เอ้า ก็มึงคือมีผัวต่างชาติอยู่ สัญชาติชั่วชาติหมา มึงก็ให้มันติดแอร์ให้ทำแม่ ตัวบ่กี่ตังค์นี่ล่ะ เออ กูติดให้แม่กูเต็มบ้านพุ้นน่ะ เออ กูสิติดเพิ่มอีกอยู่นี่ เออ มึงก็ติดทำแม่ ไปทุกข์ไปยาก สูสิไปอยู่เฮ็ดหยัง เออ จั่งซั้นมึงก็พาผัวต่างชาติมึงไปเช่าโรงแรมห้าดาว มึงก็ดูอีสันดาน เออ ติผู้นั้นผู้นี้ ดูถูกผู้นั้นผู้นี้ ฮ้อนสิตาย มึงใส่หาพ่อหาแม่มึงบ่ สั่นเสื้อกันหนาว เออ อีควาย ทุกข์คักเนาะ ทุกข์คักเนาะ เอาสแต็กคักๆ เอาค้นมาแหนกระดูกแม่มึงคักๆ ก่อนมึงสิกลับสู่ศาลพระนครสูนั่น สูอยู่ได้บ่เกินนั่นดอก กลับบ่กลับก็มีคุณค่าส่ำเก่า มึงอยู่ได้บ่เกินนั่นดอก มึงใกล้สิตายแล้วนั่น ไปหม่นซอกหม่นไส้แม่มึงคักเนาะ ป๊าด ปลาทูอั่น กูจำได้เด้ กูมีละคลิปหลักฐานนำอีหมอยมันซื้อมา 3 มื้อที่แล้ว ปลาทูมันเอาซื้อมายัดตู้ไว้ มึงยังไปซอกของมันมาสแต็ก ว้าย ไก่กับแม่ซื้อมาไว้ ซุมขี้ทุกข์ ว่าตัวอีขี้ทุกข์ อีขี้ทุกข์ซากมี คนมีเขาบ่อวดดอกเด้อ กูสิบอกเด้อ มันมีแต่ซุมบ่มีล่ะมันอวดอยู่เดี๋ยวนี้ บาดทีนี้เด้อ อีหัวกุย อันผัวบังเกิดเกล้าอยากสแต็กกันผัดผักละบัดนี้อยากอาหารเพื่อสุขภาพว่าซั่น บักภาคนั่นก็เลย เพิ่นสิแง่นตายเด้ เพิ่นบ่ได้สแต็กของดิบนะ สแต็กข้าวก็จักเอามือเอาหยังไปจกดูด โอ้ย บักโสโครกเอ้ย สกปรกคักเนาะ อันในคลิปนั้นเพิ่นว่าสิเอาปลาทู เพิ่นไปซอก บักหุ่งก็ของแม่ ปลาทูก็ของแม่ อีสันดาน ไก่ก็ของแม่ เป็นผักเป็นหมี่กัน ของบักอันฮีกับกับ สูน่ะมันขี้ทุกข์ สูก็ยอมรับแหน่ ขนมเส้นก็สิบ่แม่นของแม่อีกบ่ อีสันดาน อีขี้ทุกข์ อีขี้คอก ฮะ อีเล็บขบเน่า อีกะโหลกหมา อีหน้าอูตูม หน้าหมาสอนยาก เว้าขึ้นว่าซั่น บ่ สายตาแข็งกระด้างใส่หลานก็ เอ้ย อีห่าทังมึงเอ้ย คือสิอารมณ์บ่จ่อยคักเนาะ ตาขวางละง่างใส่กันขนาดสร้างภาพ เพิ่นไปคุมแม่เพิ่นมาสร้างภาพซั้นแหล้ว ก่อนเพิ่นสิกลับ อู้ย สูสิสร้างภาพ ดมฮอดดากกันก็บ่มีผู้ใดเขาเชื่อสูดอก ซุมตอแหล อันในคลิปเพิ่นตอแหลเด้ เพิ่นว่าเพิ่นสิปิ้งปลาทูอั่นป้อนอีลิงกัง สูมาเบิ่งพวกกูแม่นบ่ อันบักภาคนั่นเพิ่นว่าลูกกินนมแล้วสแต็กซีอิ๊วว่าซั่น หรืออีกระจอกซุมขี้ทุกข์